สวัสดีครับเพื่อนๆครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังยุ่งๆอยู่นะครับ วันนี้ว่างเลยนำเสนอเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆนะครับ มาเลี้ยงไก่แฟนซีด้วยกันนะครับ ชุดนี้ตัวเมียนะครับ เป็นไก่ที่เคยใช้ประกวดนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวผู้เป็นสีลายนะครับ เป็นแฟนซี สวยน่ารักทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับ ความสดใสน่ารักของแฟนซียังมีให้เพื่อนๆได้ชมตลอดเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆมาเลี้ยงน้องไก่ด้วยกันครับ น้องไก่อยู่ขอนแก่น ชอบน้องไก่มาคุยกันได้นะครับ ทักไลน์มาได้ที่ W E T O M T A M T W E T O M T A M ที ทอมแทมครับ <laughs> น่ารักจังเลย มีใครสนใจไหมครับ ขอบคุณครับ